โอเคครับขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม มาต่อกับ part ที่แล้วกันเลย นี่น่าจะเป็น part ที่4มั้ง น่าจะใช่แหละ ไปไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเลยครับ รวดเร็ว มัน คืออะไร อันนี้คือมี2 mission เหรอ เตอร์1กับเตอร์2ว่ะ แรกก่อน ผมได้ไป modify หุ่นมาใหม่นะครับ แค่สีนะ เป็นเหมือนเดิม
621、仕事だ。ベイラムグループから依頼が入っている。
独立傭兵レイブン。これはベイラム同盟企業ダーフォンによる依頼だ。我が方はこの度ルビコン解放戦線に対して武力制裁を加えることを決定した。目標は電柱の補給物資を搭載した輸送ヘリ数機、これを撃破する。ゲリラ部隊による抵抗が予想されるが、所詮はボース社の量産 MT、その寄せ集めに過ぎん。
มีขนส่งเหรอเมื่อกี้
独立傭兵レイブン、前回の働きで貴様は一定の実力を示した。用いるに足る傭兵であることを再び示してみせろ。
โยไคสึ
名指しの依頼が入ったな。
เดี๋ยวเราเล่น ด่าน quest หลักไปสัก
この調子で実績を積み上げていけ。
4 5 6 4 5 6ด่านนะครับ ก็เดี๋ยวไป ทำ quest ฟาร์มนะครับผม เพราะว่า วันด่านที่4ด่านที่5เนี่ย ก็น่าจะยากแล้ว
メインシステム戦闘モード起動。
อาวุธเราน่าจะต้องเปลี่ยนนะ
ミッション開始だ。
โอเค
ルビコン解放戦線の輸送ヘリを破壊しろ。
ไปผมว่าจะไม่หลุดนะ
敵襲、企業の傭兵だ。迎撃しろ。補給物資に近寄らせるな。
มีไปตาย2อันชาร์จ จริง ปืนใหญ่
輸送ヘリの破壊を確認した。続けろ、621。
จบอย่างสวย ไปตามทางครับ
あれだ、やれ。
敵襲 AC です。
มันพังแล้วโอเค
ストライダーの同志をこれ以上待たせるわけにはいかん。
ยิง เฮ้ย เกาะพังแล้วสวย missile กิน ขบวน missile วะ ร้อย เฮ้ยโอ้โหมันอยู่หลังกำบังด้วยโอ้ โอ้ฉลาดว่ะ นี่แน่ แตกไปซะ
目標の破壊を確認した。次へ向かえ。
นี่ ไปอีกหนึ่ง ขึ้นบนไป
来たぞ。応戦しろ。相手が AC では分が悪い。臆するな。
กดค้างได้ว่ะกดล็อกเป้า
我々はコーラルと共にある。
ได้ไหม ไม่ได้
コースの4脚タイプが勝っているな。
มันจะเปลี่ยนเป้าไปตอนแรกเป็นเป้าสี่เหลี่ยม
これまでのMT とは性能が違う。無理に相手をする必要はない。
Triple kill ไป เฮ้ย หุ่นสีขาหุ่นสีขา จัดไป เฮ้ยมันหลบได้ เอาไปอีก
限界だと。
แตกไปซะ เฮ้ยปืนใหญ่โอ้ยเกือบ มาดิมาดิ double missile มันคือจังวะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ได้แดก
ACS が落ちた。叩き込め。
เอาไปอีก โคตรถึกเลย อะไรฮือ มีคนเดียวเหรอปืนใหญ่อะนะ เราก็มีนะเราก็มีนะ
残り30%。
ชาร์จยิง
残り50%。
ปืนใหญ่ไหม ไม่ตายจบ อุ้ยตัวละ24,000เลย
4脚タイプをやるか。手慣れたものだな、621。
ยิง แตกไปแตกคู่ ยิงที่สายเบาจังวะ
全てやったようだな。621、仕事は終わりだ。帰投しろ。
ภารกิจเคลียร์แล้วครับผมด่านนี้ โอ้ได้ตังค์107,000ดีหน่อย
新着メッセージ。
戻ったか、621。
กลับมาแล้วเหรอหมด 21
企業にとってルビコン解放戦線はコーラル調査領域を拡大するための障害となる。
สิ่ง ที่พวกเราพบมา
ルビコニアンから見ればお前の行いは侵略への加担と映るだろうが、それも仕事だ。
ไปต่อครับ มันเป็น chapter เดียวกันนะโอเค Let's go
621、仕事だ。アーキバスグループから公示が出ている。
独立傭兵各位、これは当社系列企業シュナイダーからの依頼です。我々と敵対関係にあるベイラム系列企業ダーフォンがテスター AC を導入しました。外部アーキテクトへの委託によりアセンブル最適化を施したテスターAC は
มันน่าจะเกาะหนามากเลยอะดูทรงแล้ว
熟練のパイロットに渡れば無視できない脅威となります。
เฮ้ยผมลืมเปลี่ยนปืน
そこで依頼です。当該機体の輸送を狙い、
ว่าจะกลับไปใช้ปืนเดิมนะปืนเริ่มแรก
これを撃破していただきたい。
ต้องกดรัวได้ ผมเพิ่งรู้เนี่ยมันกดรัวได้
アーキバスグループは各位の奮闘に期待しています。ブリーフィングは以上です。よろしくお願いします。
Damage เบาลงครับแต่ว่ายิงรัวขึ้น ไป
相手は試供サンプルとはいえ AC には変わりない。気を引き締めていけ、621。
ไม่ต้องห่วงเราระวังตัวอยู่แล้ว
メインシステム戦闘モード起動。
เอาหมดลิงก์ มาแล้ว
ミッション開始だ。目標を捕捉した。621、仕掛ける好機だ。
ลงอย่างนิ่มนวล มีอะไรไหมไม่
敵襲。解放戦線、いや、独立傭兵か。
ไหน
相手は輸送にアサインされた訓練生に過ぎん。だが油断はするな。
ยิงไป
やってやる。俺だって訓練を受けてるんだ。
อุ้ยหลบได้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันว่ะอันนี้มัน มาดิ
レッドガーの正規パイロットにこの機体を届けるのが俺の。
มา ยิงยิง โอ้ย เอาไปมั่งเอาไปมั่ง
増幅限界だ。直撃を狙え。
เอาไปมั่ง
指揮者、こんなところで死ねるか。
มาเลย มาเลยวู้ หมดต่อแล้ว นี่ไงตอนนี้แหละกาอากาศ ร้อยเรียบร้อยไหม ยังไม่ได้ เหลือ 30% แล้ว มาดิ มา
立派な傭兵に金だけで殺された。
ดักหน้าอู้
直撃を狙え。
โอ้ย
これ以上付き合うことはない。
อุ้ยมันหลบได้ว่ะ มันหลบได้ นี่นะเรียบร้อยครับผม
コールサインが欲しかった。
敵 AC の撃破を確認した。
ที่มัน
621、仕事は終わりだ。祈祷しろ。
มันมากบอกเลย
いつ以来だ、ハントラー・ウォルター。貴様の猟犬にはクソほど煮え湯を飲まされた。よくも抜け抜けと連絡してこれたな。
เจลฟอเจล ที่หนึ่ง ที่แกน
ミシガン、こちらの提案だが。
うちの役立たずどもと同じ扱いで構わんのだな。
第4世代は感情の起伏に乏しい。あいつには外からの刺激が必要だ。
ならば決まりだ。うちからはボルタとイグアスを出す。貴様の新しい猟犬、レッドガンの流儀で迎えよう。
โอเคครับ
新着メッセージ1件。
ข้อความเข้า หนึ่งข้อความ
621、お前が撃破したテスター AC だが、あれはベイラム専属 AC 部隊レッドガンに届けられるものだったようだ。レッドガンはベイラムの主力。所属隊員の実力は折り紙付きだ。頭に入れておけ、621。
โอเค ผมขอดู mission รองก่อนนะ เราเคลียร์ทั้งสองอันแล้ว ด้านหลังต่อไปก็มีสองอันครับ โอเค ไปก่อนปิด part เราขอไปดูของหน่อย ของมาใหม่ไหม เป็นปืนสั้นนะ 4 ลูก ก็4 ลูก ในหัวใหม่ จะตัว270,000เลยอะแพงมาก แขนคงต้องได้ทีละชิ้นมั้งเนี่ย เราสามารถเอาหุ่นเนี่ย ของโฟนิก มาประดับกันได้นะ modify รวมกัน ใส่นี่เป็นตัวใส่แขน ปั๊บ สองด้านว่ะ อ๋อไอ้คอเนี่ยมันอยู่ตรงหน้า อันนี้เป็นเครื่องเจ็ตใหม่ใช่ไหม70,000ซื้อมา แผงวงจรด้านใน 96,000จะเป็นระบายความร้อนมั้ง ปลายหุ่นกัน เปลี่ยนไอพ่น คลิปนี้ยังไม่มี โอเคครับ ไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยนะ ไปละ